ว่าเศรษฐะทั้งหลาย ก็ศรัทธาของผู้ใดแล ตั้งมั่นในตถาคต ฝังลงรากแล้วดำรงอยู่ได้มั่นคง อันสมณะหรือพราหมณ์เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกก็ตาม ไม่ชักนำไปทางอื่นได้ ผู้นั้นควรจะกล่าวได้อย่างนี้ว่า เราเป็นบุตร เป็นโอรส เกิดจากปากของพระผู้มีพระภาค เกิดโดยธรรม อันธรรมเนรมิต เป็นทายาทแห่งธรรม ดังนี้บ้าง ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะคำว่า ธรรมกายบ้าง พรหมกายบ้าง ธรรมพูดบ้าง พรหมพูดบ้าง นี้เป็นคำสำหรับเรียกแทนชื่อตถาคต แล ภิกษุทั้งหลาย คำว่าสมณะ เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่าพราหมณ์ ผู้ประเสริฐ เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่าเวทคู ผู้จบเวท เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่า ภิสักโก ศัลยแพทย์ หมอผ่าตัด เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่า นิมมโล ไม่มีมนทิน เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่า วิมโล ผู้ปราศจากมลทิน เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่า ญาณี ผู้มีญาณ เป็นคำแทนชื่อของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย คำว่า วิมุตโต หลุดพ้น เป็นคำแทนชื่อของตถาคต